เออ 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 โอ้โห หลวงพี่ร่วงเลยนะครับผม ก็ช่วงแนะนำให้คุณนะครับ ในช่วง War Robot ของ War Robot นะ อยู่วันนี้เราจะได้เจาะเกราะกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับ ดูสิ ก็อาวุธนี้ปานกลางนะครับ มันเจาะเกราะได้นะ จะเจาะทะลวงเกราะไปเลยนะครับ เต็มๆเลยนะครับ พร้อมแล้วก็สักครู่ครับ โอเคครับ เรามาอยู่กันที่ เว็บแรกเนี่ยน่าจะเป็นทะเลทรายนะ แต่สีเหมือนทะเลทรายนะ บอกก่อนนะครับ เหมือนว่าหลวงพี่นิ่งๆนะ ลองเข้าไปข้างในหน่อยครับผม สิ เข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ หลวงพี่นิ่งหรือเปล่า นิ่งนะครับผม เฮ้ย นิ่งมาไหม เฮ้ย หลวงพี่หันแล้วอะ พี่ โอ้โห หลวงพี่ครับผม บินไหม บินว่ะ จอดเลย โอ้โห ไม่เท่าไหร่ครับผม ยิงลูก โอ้ จริง เออ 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 โอ้โห หลวงพี่ร่วงเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลวงพี่ หลวงพี่ ไม่ต้อง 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 เราก็ยิงต่อเนื่องได้นะครับ แต่อาวุธนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเนิร์ฟมาก อ่ะ ยานไป เรียบร้อยครับ หลวงพี่ หลวงพี่ก็มาไม่หยุดนะครับ เฮ้ย หลวงพี่เดินอะไรขนาดนั้น โห เสียงดังมาก ปืนนี้ หลวงพี่ไม่เชิญงั้นไปแหละ <laughs> หลวงพี่ โอ้โหหลวงพี่เอางูมาเล่นเว้ย เอาหลวงพี่หลวงพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพี่หลวงพี่ ไม่ต้องเอางูหรือปลาไหลก็พอแล้ว พอแล้วไปยิงเจาะโล่เจาะโล่ เอาเลยเอาเลย ไงล่ะ เล่นหลวงพี่เนี่ย โอ้โหขา หลวงพี่อ่ะ โอ้อาตมาไม่รู้ไม่ชี้ ขา <laughs> ขาด้วนแล้วผม งั้นตายซะ เรียบร้อยครับ โอ้โหหลวงพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพี่หลวงพี่ใจเย็น อ้าว หลวงพี่ตายคู่ครับผม อะไรเนี่ย เฮ้หลวงพี่ เดี๋ยวจะเดินทางไหนก็เดินไม่ถูกนะครับรอหลวงพี่ก่อน หลวงพี่ก็ช้าช้านะครับ โอ้โหหลวงพี่ โอ้หลวงพี่สบายเลย ขอบคุณที่ผมร้อนมาด้วยนะ พูดแบบนี้จะบาปไหมเนี่ย โอ้โห หลวงพี่เสกยานนะครับผม หลวงพี่นี่ ผมจัดให้เลย จัดให้เลย จัดให้เลย <laughs> บอกแล้ว หลวงพี่อ่ะ โง่ โง่จริงๆ ปะโท เอาเป็นว่าจบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูตอนคลิปหน้าว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ <laughs> นี่ทำเล่นๆนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ ว่าไม่อยากจะใช้ตัวไหนก็เดี๋ยวไปหา หุ่นยนต์มาเล่นก่อนนะครับ ขอบคุณครับ